รูปหน้าปัดนาฬิการูปที่แปด เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสี่กับเลขห้า เข็มยาวชี้เลขเก้า เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าเราจะอ่านว่าสี่นาฬิกานะคะยังไม่ถึงเลขห้าก็อ่านเพียงสี่ มาดูตัวเลือกมีสี่ไหมคะ สิบสาม ห้า สิบหก ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สิบสอง ไม่มีสี่แสดงว่าอ่านเป็นเวลากลางวันนะคะ นิ้วชี้ที่เลขสิบสองค่ะนับเพิ่มทีละหนึ่ง สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าอ่านว่า สิบหกนาฬิกา เข็มยาวชี้เลขเก้านะคะนับเพิ่มทีละห้าค่ะนิ้วชี้ที่เลขสิบสองนับเพิ่มทีละห้า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ก็จะได้ สิบหกจุดสี่ห้า นจุดโยงเส้นจับคู่กับ สิบหกจุดสี่ห้า นจุดค่ะ ข้อสองเราก็จะโยงเส้นจับคู่ได้ดังภาพนี้นะคะ รูปนาฬิการูปหน้าปัดนาฬิการูปที่หนึ่งคู่กับเวลา สิบห้าจุดศูนย์ห้า นจุด รูปที่สองคู่กับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด นจุด รูปที่สามคู่กับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นจุด รูปที่สี่คู่กับ สิบสามจุดสามศูนย์ นจุด รูปที่ห้าคู่กับ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นจุด รูปที่หกคู่กับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นจุด รูปที่เจ็ดคู่กับ ห้าจุดสามเจ็ด นจุด รูปที่แปดคู่กับ สิบหกจุดสี่ห้า นจุด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ